กราบสวัสดีท่านผู้ชมที่น่ารักทุกคนทุกท่านกันด้วยแล้วกันนะครับผมยินดีต้อนรับเข้าสู่เกม Roblox กับ map ที่มีชื่อว่ารถบ้านเรานะครับผม ใช่หรือเปล่าวะ ใช่รถบ้านเรานะครับผมเพราะว่า ไม่ได้เล่นมานานเลยก็เลยจำชื่อ map ไม่ได้นะครับผมในวันนี้นะครับเดี๋ยวเราเนี่ยจะมาดูการอัปเดตใหม่นะครับผมนี่เลย ยังพูดไปทันขาดคำนี้ก็เห็นแบบว่ารถใหม่อัปเดตเข้ามาแล้วนะครับผมแต่ผมไม่รู้ว่าเวอร์ชันเท่าไหร่นะ 4.5 ปะ น่าจะประมาณนั้นแหละ 4.5 อะไรแบบนี้นะครับผมแล้วผมก็ไม่รู้ว่ามีอะไรอัปเดตเพิ่มเติมเข้ามาหรือเปล่าเดี๋ยวเราจะไปดูกันอีกทีหนึ่งนะครับผมโอเคฮะ ก่อนอื่นเลยทุกคนครับอย่าลืมกดไลค์คลิปนี้ให้ผมสักคนละ1ไลค์หน่อยนะครับผมขอแค่คนละ1ไลค์ก็พอแล้วนะครับ คลิปนี้นะครับไป ก็อย่างที่ว่าเลยมารีวิวการอัปเดตใหม่ ไปอ่านป้ายก่อนอันดับแรกขับรถมาชี้จอดชึบ ไหนดูซิ นะครับผมเอาตัวนี้สามารถเลื่อนได้อัปเดต 4.5 นี่ไงอัปเดต 4.5 1 ครับผมมีรถใหม่เพิ่มเข้ามา 1 คันนะครับผมมาให้เล่นกัน 3 แบบ หมายถึงรถเกี่ยวข้าวอัปเดตมาใหม่ใช่ปะที่มันสามารถเลือกได้ 3 แบบหรือว่ามอเตอร์ไซค์คันก่อนหน้านี้ 2อ๋อแยกส่วนมอเตอร์ไซค์จะอยู่ข้างล่างอันนี้คือเป็นอัปเดตเดิมนี่ว่าแต่เขาน่าจะเพิ่มรถเกี่ยวข้าวเข้ามาแต่เขาไม่ได้ลงป้ายว่ามีรถอะไรที่อัปเดตเข้ามาใหม่นะครับผม เดี๋ยววันนี้เราจะไปไถนาไม่ใช่สิไปไถนาได้ยังไงเพราะว่าเป็นรถเกี่ยวข้าวเดี๋ยว เราจะเอารถเกี่ยวข้าวเนี่ยไปลงนากันดีกว่าวันนี้นะครับผม โอ้ย Hilux Isuzu Hilux Revo อ๋อไม่ใช่ โตโยต้ามันจะอีซูซุได้ไง เนี่ยผมพูดผิดไปหลายครั้งแล้ว แต่ผมจะขับรถคันนี้ออกไปแบบเท่ๆเฟี้ยวๆออกไปข้างนอกกันครับ แต่เราไปแบบว่าสำรวจแมปก่อนเพราะว่าไม่ได้เล่นนานคิดถึงนะครับผมคิดถึงแบบนี้มากเลยนะฮะ โอ้ยทำไมรถเป็นอย่างนี้ ชนหัวครับชนหัวเลย ผมว่าจะพาทุกคนเนี่ยออกไปดูตรง มุมซ้ายก่อนมุมซ้ายเนี่ยไม่รู้ว่าเป็นยังไงบ้างนะปัจจุบันนี้อาจจะอัปเดตเพิ่มเติมอะไรหรือเปล่า ต้องไปดูพร้อมๆกันตรงนี้ก็จะเป็นจุดแข่งรถนะครับผมปัจจุบันนี้ก็ไม่ค่อยมีคนมาแข่งสักเท่าไหร่แล้วนะครับโอ้พี่แกแซงรถมาอย่างแรงแบบไม่เบรกด้วย โอเค ผมก็จะมาไม่มีอะไรนะครับผมนี่ครับไม่มีการอัปเดตอะไรเพิ่มเติมนะครับผมที่เกี่ยวกับแมปนะฮะบางทีเขาอาจจะไม่ขึ้นป้ายไงเพื่อให้ชัวร์นะครับผมก็เลยจะเป็นต้องแบบว่าขับรถมาดูเอง ก็ไม่เห็นจะมีอะไรเลยเฮ้ยแต่เฮ้ยเดี๋ยว อันนี้คนหรืออะไรเนี่ยเอ้ยคน ถือไฟฉายแล้วก็ ยืนอยู่ในน้ำไม่รู้ว่ายืนทำอะไรเหมือนกัน นะครับ ยืนอยู่คนเดียวได้ยังไงก่อน หรือว่าเขาอาจจะ บั๊กหรือเปล่าไม่รู้นะครับไม่ใช่เรื่องของผมอะไปครับผม เดี๋ยวผมจะไปที่ ต่อไปนะครับสถานที่ต่อไปนั่นก็คือ ทุ่งนานะครับเพราะว่าเราจะไปหาทุ่งนาที่มันมีข้าวนะครับเราจะเอารถไปลงตรงไหนอะไรแบบนี้นะครับ ผมน่าจะทำให้มันสมจริงกว่านี้นะครับจะเอาแบบว่ามาสัก2 ID แล้วก็เอารถสไลด์มาด้วยอะไรแบบนี้นะครับผมมาสไลด์รถเกี่ยวข้าวขึ้นมันน่าจะสมจริงกว่ากันนะผมคิดว่าโอ้ยโอ้ยเบาๆหน่อยเบาๆหน่อยค่อยไปไม่ต้องรีบนะครับน้องจ๋าน้องจ๋า เป็นการขับรถสำรวจดูนี่โอ้ยจะแข่งกันว่ะเอาว่ะมา ได้หมดนะครับได้หมดนะ เอาไงเอายังไงยังไงก่อนใครจะออกก่อนยังไงครับ โอเคนี่ครับจอดเท่ากัน นี่ครับผมเบิ้ลใส่เลยจังหวะนี้เอาพี่คนนั้นไปนั่งท้ายแล้ว3 2 1ไปครับผมโอ้ ออกก่อนได้เปรียบครับไม่ต้องไปนับมนงไปนับมันนะครับไปฮะ สุดๆเลยสุดจัดเบรกเบรกเบรก โอ้โหเบรก เบรกก็คือกำแพงดีๆนี่เองนะครับ โอเคเดี๋ยวเราไปหาทุ่งนากันก่อน ทุ่งนานี่มันจะอยู่ตรงนี้นะครับผมนี่ครับทุ่งนาตรงนี้ไม่มีข้าวนะครับเป็นทุ่งนาเปล่าๆที่น่าจะเพิ่งคาดเสร็จนะฮะ นี่ทุ่งนาตรงนี้ที่มันมีข้าวมันจะได้แบบสมจริง realistic มากๆเลยแต่มันมีน้ำอ่ะทุกคนไม่รู้ว่ารถเกี่ยวข้าวรถจะติดหรือเปล่านะถ้าเอาลงไปแบบนี้นะเดี๋ยวก็ต้องลองดูสักหน่อยนึง เดี๋ยวผมทำการลบรถคันนี้ออกไปก่อนนะครับผมแล้วก็ทำการ เสกรถคันนี้ออกมาครับผมรถเกี่ยวข้าวซิ่งนะฮะนี่ อันนี้ของใครไม่รู้ไม่มีสติ๊กเกอร์เลยนะครับผมคันนี้เป็นโมเดลแบบ เป็นโมเดลอย่างเดียวนะครับผมไม่มีสติ๊กเกอร์ติดนะครับผมในส่วนของรถเกี่ยวข้าวคันนี้นะครับผมเรามาดูในส่วนของผานหน้านะครับผมนี่เป็นผานซิ่งนะผานเกี่ยวซิ่งนะครับผม นะเพราะว่ามันเป็นรถแปลงนะครับผมก็ไม่รู้เหมือนกันผมก็ไม่อยากจะพูดมั่วสักเท่าไหร่หรอกนะครับ แล้วประเด็นคือมันขับตรงไหน นี่ไงตรงนี้ตรงนี้ เจอแล้วเจอแล้วโอ้ย เอ้ยเขาทำโมเดลมาดีแบบมันมีข้าวแบบหล่นลงมาตรงที่เก็บข้าวด้านบนด้วย โอ้มันใส่ KP อยู่กด KP ก่อน โอ้ยมีเสียงเบรกลมด้วยเดี๋ยวถามจริงนี่10 ล้อปะเนี่ย เดี๋ยวเรามาลงทุ่งนาตรงนี้กันครับ ฟูนฟูนฟูน เอาผานเกี่ยวข้าวลง มีแบบว่าระบบเอาผานเกี่ยวข้าวลงไป <laughs> ไม่มีนะครับ ไปครับเอา ถ้าจะเล่นเกมแบบนี้จริงๆเราไป Farming Simulator ดีกว่าไหม <laughs> Farming Simulator นี่คือแบบว่าเกี่ยวข้าวได้จริงนะ โอ้โหเนี่ยนี่มันทุ่งเล็กนะมันมีทั้งหมด3ทุ่งนะครับผมทุกคนครับ มันมี3ทุ่งนะฮะเราจะเกี่ยวทุ่งนี้ไปก่อนนะครับผมทุ่งนี้เล็กโอ้ยโคตรแรงโคตรแรงเอ้า โถเอ้ยแบบมันโหลดไม่เต็มผมก็เรียกว่ามันสุดแค่นี้พี่ขับยากว่ะ ขับยากจริงนะไม่ได้ขับง่ายๆเลยคันนี้ เปิบนี่ครับ ให้มันสมกับรถเกี่ยวซิ่งครับเราจะขับธรรมดาไม่ได้ครับเราต้องแว้นมา หลังจากที่เราเกี่ยวข้าวไห่หนึ่งเสร็จนะครับผมแล้วเราก็จะเอาข้าวไป เทนะครับผมเราข้าวไปเทก่อน ขับเขาเอาข้าวมาเทข้างในตรงนี้ครับโอ้เขามาเฮ้ย ตก มันจะตกอยู่แล้วดิถอย ได้บอกโอ้ยเรียบร้อยฮะโอ้รถเกี่ยวข้าวตกคลองเอ้ยไม่ใช่ตกบ่อนะครับผม โอ้ชิบหายแล้วขึ้นได้บ่นี่ โอ้ยมันคันสูงมากเลยนะทุกคนเอาจริงโอ้โหนี่ขนาดตะขาบแบบติดพื้นแล้วนะรถมันยังลอยอยู่เลยนะครับหลังจากที่เราเอาข้าวลงในน้ำเสร็จเรียบร้อยแล้วเนี่ย <laughs> แล้วเราก็จะกลับมาสปอนใหม่อีกรอบนึงนะครับ เราเกี่ยวทุ่งเดียวพอแล้วนะครับผมเกี่ยวทุ่งเดียวพอแล้วนะครับต่อไปเราก็จะเอารถไปทำการทดสอบประสิทธิภาพทดสอบความเร็วนะฮะ <laughs> มันก็ต้องมีการแบบว่าเอารถเกี่ยวข้าวไปทดสอบประสิทธิภาพโอ้ควันดำไข่วะน่ะโอ้โหตกคลองไปแล้วโอ้โหดูควัน อย่างเยอะเลยโอ้ควันจะดำไปไหนวันนี้ถามจริง ใครเดินผ่านท่อนี่คือแบบหน้าดำได้เลยนะเนี่ยสิวขึ้นเลยนะครับผม แล้วเราจะไปเริ่มมาจากฝั่งนู้นเอ้ยดูตรงนี้มีคนจะแข่งไว้รถเกี่ยวข้าวซิ่งมันต้องแข่ง <laughs> มาน้องมารถเกี่ยวข้าวซิ่ง ไปนะครับ3 2 1ไปครับออกก่อนได้เปรียบฮะคนนั้นเขาไม่มาเลยครับผมแต่รถผมนี่ออกตัวมาแล้วก็ลงไหนาเป็นที่เรียบร้อยครับคว่ำไปแล้วจะขึ้นได้ไหม มีระบบยกรถขึ้นนะครับผม ทางค่อนข้างแบบว่าแคบมากเลยนะครับผมไม่รู้ว่าก็คิดยังไงนะครับผมเอาเป็นทางดินมาเป็นสนามแดกนะครับผมว่าถ้าเรื่องจริงนี่คือแบบมันวิ่งไม่ได้นะรถมันตกคลองตายห่าเลยทุกคน โอ้โหดูใครโดนดีดขึ้นแบบวะนะ ไปเดี๋ยวเราไปทดสอบประสิทธิภาพความเร็วด้วยการวิ่งทางตรงกันเลยดีกว่านะครับผม แล้วหลังจากนี้นะครับเดี๋ยวผมจะพาทุกคนลองย้ายไปที่แมป บ้านนอกบ้านเราบ้างนะครับผม อันนี้มันรถบ้านเราใช่ปะผมก็จำไม่ได้ทุกคนเพราะว่าผมก็ไม่ได้มาเล่นนานแล้ว แล้วมันถอยยากจริงว่ะมันสลับกันซ้ายกับขวาเวลาถอย มาครับผมเดี๋ยวเรามา test ความเร็วตอนนี้ปรับเป็นกิโลเมตรแล้วนะครับผมมาฮะ test ความเร็วรถเกี่ยวข้าว <laughs> ถามจริง <laughs> ใครมันหาทำมาเนี่ย ไปครับโอ้ เครื่องสั่นดู แรงไม่แรงก็คิดดูเอาละกัน200 300กิโลเมตรต่อชั่วโมง ตรงฮะ300 330กว่าโอ้โหถึงกับบักเลย <laughs> แต่เสียงรถไม่มีนะครับผมรถคันนี้ไม่มีเสียงมีแต่เสียงถอยอีกแอกอีกแอกอยู่โอ้แต่แล้ว แต่ผมชอบรถกระบะคันนี้ที่สุดแล้วทุกคนครับในแมปเนี้ย ไม่ว่าจะเป็นแมปรถบ้านเราหรือบ้านนอกบ้านเรานะครับผมรถคันนี้คือแบบ ผมว่าทรงมันดีอะทุกคนทรงมันได้เลยครับผมสำหรับรถคันนี้นะครับ หล่อเท่ไม่เกรงใจใคร ไปเดี๋ยวเราจะขับรถย้ายกันไปที่ map บ้านนอกบ้านเรานะครับผมไปดูว่า map นั้นเนี่ย มีรถเกี่ยวข้าวหรือว่ารถอื่นมาเพิ่มเติมหรือเปล่านะครับแบบนี้มีรถเกี่ยวข้าว1คันนะครับผมก็ดูประมาณนี้พอนะฮะไม่รู้ จะเล่นอะไรต่ออีกนะครับผมแต่ map นั้นนี่มีระบบส่งของนะครับผมชนปึ้งไป warp ไหม ไม่ warp นะครับผมมันจะต้องเดินไปเอาเองนะครับ นี่ระบบ warp โอเคครับผมหลังจากที่เราย้ายมาที่ map บ้านนอกบ้านเรานะครับนี่ครับผมเราก็จะเจอคำว่าสวัสดีครับยินดีต้อนรับเข้าสู่ map บ้านนอกบ้านเรานะครับผม ก็จะมีแบบว่าป้าย top donate อยู่ตรงนี้ด้วยนะครับผม เป็นไงโคตรตึงแต่ผมนี่ไม่ได้ donate เลยเอาเงินไปซื้อเสื้อเล่นหมดแล้ว <laughs> สวัสดีครับคุณช่วยส่งพัสดุนี้หน่อยได้ไหมนะครับผมตรงนี้นะฮะอันนี้จะเป็นจุดส่งพัสดุนะครับผมเดี๋ยวเรามาดูรถว่ามีรถเกี่ยวข้าวเข้ามาหรือเปล่า เพราะว่ามันเป็น map ผู้สร้างเดียวกันเห็นไหมมีจริงโอ้พี่แกนี่ drift มาแล้วผมจังหวะนี่ครับโซนเสาโซนเสาปังเขาให้แบบ slow motion นะครับผม <laughs> แบบ slow motion กันเลยทีเดียวเซียวอะไรเลยฮะ ครับคลิปต่อไปนี่ผมคิดว่าเดี๋ยวผมจะทำแบบว่าขับรถเล่นทุกคันดีกว่าแต่แบบไหนเนี่ยก็รอดูรอติดตามกดไลค์กด Subscribe ผมไว้ละกันนะครับผมเดี๋ยวเราเอา VR Soldier Star VR มาแว้นเล่นสักหน่อยหนึ่งแล้วกันนะครับผมทุกคนฮะ burn ยางได้บอก แว้นเล่นสักนิดนึงเอ้ยมันมีคันสีขาวด้วยอ๋อมันน่าจะคนละคันปะมันน่าจะคนละคันกันนะครับ ใครมาแดบอยู่กลางถนนนะจริงนะครับวิ่งครับ200 ไมล์ต่อชั่วโมงนะครับถ้าแบบเป็นกิโลก็321กิโลเมตรต่อชั่วโมงครับโคตรแรงโคตรตึงโคตรอันตรายเลยนะจัดไปก็ไปรุ่นอเมริกาไปรุ่นชาวนาไปรุ่นชาวดูดใบเขียวไปกันทุกคนนะครับผม เราต้องแวะไปกินร้านส้มตำสักหน่อยนึงนะครับผม จะว่าไปสนามแข่งตรงนั้นเนี่ยผมไม่เคยได้ไปเลย ทำไมเขา slow motion อ่ะมันเป็นที่เน็ตผมหรือเปล่าวะ นี่ครับจอด เฮ้ยเดี๋ยวตรงนี้มีไฟด้วย เฮ้ยร้านส้มตำมีไฟใครมาติดเตาแก๊สไว้เนี่ยจริงเฮ้ยมันหยิบอะไรได้ อ๋อสามารถปิดได้เอ้ยอ๋อแสดงว่ามันมีคนมาเปิดไว้ดิทางนั้นน่ะเนี่ย มันสามารถเปิดได้สามารถทำส้มตำได้ปะ ทำส้มตำได้เนี่ยมันจะแบบเป็นอะไรที่เฟี้ยวมากเลยนะทุกคนแบบดีนะ ครับอันนี้เปิดได้นะครับผมแต่ข้างในไม่มีอะไรเลยนะครับผมเจ้าของร้านบอกว่าโอ้ย สินค้ายังไม่มานะโอเคไม่เป็นไรนะครับผมอันนี้เป็นหม้อหุงข้าวนะครับหม้อหุงข้าวมันสามารถเปิดฝาได้นะครับไปเรื่อยแล้วตอนนี้เริ่มไปเรื่อย <laughs> มาแวะกินส้มตำนะแล้วก็ซิ่งรถกลับกับทีนี้ฮะ กลับบ้านเราดีกว่าทุกคนคิดถึงบ้านเราแล้ว ซิ่งเลยครับสับสายสับสี่ขึ้นรถแต่ละทีนี้มันต้องปรับเป็นกิโลเมตรเองร้านก๋วยเตี๋ยวนะครับผมไม่กินนะครับผมกินส้มตำมาแล้วนะไม่กินนะครับเราซิ่งผ่านไปเลยครับทุกคนครับ โอ้ย10 ล้อ10 ล้อหลบลอยโอ้โห